Hi students, how are you today? อืมสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอ่าวันนี้เนี่ยกลับมาพบกับ Teacher BURN อีกแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนต่อกันแล้วนะนักเรียน เราจะมาเรียนต่อในบทที่ สอง ก็จะเป็นในเรื่องถัดๆไปในหน่วยที่ สอง กันนะคะ โอเค Here we go.
อ่าสวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นะลูกนะป .สี่ ลูกวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันเลยจากเรื่องคราวที่แล้ว คราวที่แล้ว Can you remember จำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปอ่าคราวที่แล้วเนี่ยถ้าเรียนจำได้เนี่ยก็จะเป็นพวก personality นะก็จะเป็นพวกลักษณะบุคคลอืมเป็นเรื่องร่างกายไปแล้วก็จะเป็นลักษณะบุคคลว่าในบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยมีลักษณะท่าทางเป็นยังไง อย่างเช่น tall สูง short ตัวเตี้ย short hair ผมสั้น long hair ผมยาวนะ straight hair ผมตรง wavy hair ผมทำไมลูก ผมหยักศกนั่นเองอ่าวันนี้นักเรียน look at this slide เลยค่ะ นักเรียนดูที่สไลด์ที่ครูเบิร์นกำลังฉายให้นักเรียนดูนะ นักเรียนดูสิคะให้ว่านักเรียนทำอะไรเอ่ยในสไลด์นี้เป็นเรื่องต่อมา What does he or she look like? Ask and answer. Use the words in the boxes. ก็คือเขาจะถามว่าผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยลักษณะมีลักษณะท่าทางเนี่ยมีบุคลิกเป็นอย่างไร ให้เราตอบถามตอบกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะถามตอบเรื่องนี้กัน ให้เราใช้คำศัพท์จากไหนได้บ้าง นี่เลยจากกล่องเขียวๆตรงนี้นะคะ กล่อง part นี้เนี่ย part ตรงนี้นะลูกนะ ก็จะเป็นบุคคลต่างๆ ที่เราจะใช้ถามกันในวันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น your brother พี่ชายน้องชาย your sister พี่สาวน้องสาว your cousin cousin ก็คือญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้อง your mother คุณแม่ your father คุณพ่อของเรานั่นเอง ส่วนกรอบนี้กรอบนี้นะคะ กรอบนี้ก็จะเป็นกรอบที่ใช้บอกลักษณะตัวต่างๆ tall สูง short ทำไมคะ เตี้ย thin ผอม fat อ้วนนั่นเอง ส่วนกรอบสุดท้ายตรงด้านนี้นะคะ กรอบตรงด้านนี้ก็จะเป็นพวกลักษณะของเส้นผมนะคะ long hair ผมยาว short hair ผมสั้น wavy hair ผมทำไมลูกหยักศก straight hair ก็คือผมตรงสวยนะคะอ่ะมาดูที่ผู้ชายสองคนนี้ดูคนแรกก่อน คนแรกคนที่หนึ่งอันนี้คนที่สอง คนที่หนึ่งเนี่ยเขาจะถามว่า เวลาใช้คำถามตั้งใจเรียนนะลูกนะ What does your brother look like? What does your brother look like? What repeat after me. What does your brother look like? อ่ะทีนี้นักเรียนพูดเป็นคำถามนะลูกนะ What does your brother look like?
Very good. What does your brother look like แปลว่าอะไรลูกนักเรียนแปลว่าอ่าพี่ชายแล้วกันนะ พี่ชายของคุณน่ะลักษณะเป็นยังไงเหรอ look look like แปลว่าดูเหมือนเป็นยังไงอ่ะเราก็นึกภาพพี่ชายเราสิอ่าเราถ้าเรามีพี่ชายก็เป็นน้องชายแทนนะคะ พี่ชายและน้องชายก็ได้ brother แปลได้สองอย่าง มีลักษณะเนี่ยเป็นอย่างไร คนนี้ก็เลยบอกว่าคนนี้เขาบอกว่า He's tall and he's got short wavy hair. He's tall แปลว่าอะไร He's tall แปลว่า อ๋อ พี่ชายของฉันน่ะเหรอเขาตัวสูง and he's got short wavy hair. He แล้วก็ apostrophe s ตัวนี้ย่อมาจาก has นะคะ he has got นั่นเอง ย่อเขียนย่อก็ apostrophe แล้วก็ตัว s ตัวเดียวนะคะ He's got short wavy hair. Short คืออะไรลูกผม เป็นไงฮะ สั้น ผมสั้นที่ผู้ชายนะถ้าผู้ชายจะเป็นผมสั้น ผมจะหยิกหยิกหน่อยฮะ ผมสั้นแล้วก็หยิกนั่นเองทีนี้ถ้านักเรียนเราเปลี่ยนนะเราเปลี่ยนเป็นคนอื่น เมื่อกี้เราถาม brother ไปแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวครูเบิร์นลองถามตอบอ่าเป็น sister บ้างอ่าถามตอบกับ sister เลือกคำตอบอันนี้เป็น she's tall แล้วกัน ส่วนอันด้านนี้จะเป็น straight hair อ่าเลือกคำตอบเป็นอย่างนี้นะคะอ่าเดี๋ยวครูเบิร์นถามให้ดูนะ ยกตัวอย่างเช่น What does your sister look like? ถูกไหมคะ เราถาม sister ถูกนะ เราถาม sister อยู่นะลูกนะ ตอบว่าอะไรดี เปลี่ยนจาก he เป็น she ก็จะเป็น she's tall and she's got straight hair. Again, please. She's tall and she's got straight hair. ก็คือทำไมลูก พี่สาวของฉันเนี่ยตัวสูงแล้วก็มีผมทำไม มีผมที่ตรงนั่นเอง ได้ไหมคะ ได้นะคะอาจารย์ถ้าครูเบิร์นเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น อืม เปลี่ยนเป็น your mother ถามแม่ ถามคุณแม่ เปลี่ยนเป็นคุณแม่เป็น thin แล้วกัน อ่า อันนี้เป็น short hair อ่าครูเบิร์นเปลี่ยนมั่งทีนี้ครูเบิร์นก็จะถามว่า What does your mother look like? What does your mother look like? ก็ตอบว่าอะไรคะ She's thin and she's got short hair. ก็คือแม่ของฉันเนี่ยทำไมจ๊ะ ผอม ลักษณะรูปร่างคือเป็นคนผอม แล้วก็มีผมสั้นนั่นเองนะ ได้ไหมเอ่ยอ่ะทีนี้ครูเบิร์นเปลี่ยนอีก เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น father, your father เลือกคำตอบเป็น fat and tall, short short ดีกว่า short and อืม short hair เหมือนเดิมว่าเป็นผู้ชาย คุณพ่อเป็นผู้ชาย ครูเบิร์นก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ What does your father look like? What does your father look like? ก็คือคุณพ่อของคุณเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรอะตอบได้ว่าครูเบิร์นเลือกสามอย่างนะ He's short and fat เห็นไหมคะ He's short and fat and she has she's got short hair ก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นยังไงคะ ตัวเตี้ยแล้วก็อ้วน แล้วก็มีลักษณะคือเป็นผมคนผมสั้นนั่นเอง โอเค ได้ไหมเอ่ย ทีนี้ตานักเรียนแล้ว เดี๋ยวครูเบิร์นถามแล้วให้นักเรียนตอบบ้างนะคะ เดี๋ยวครูเบิร์นเลือกใหม่อีกที ครูเบิร์นเลือกเป็น your sister ละกัน พี่ชายหรือน้องชาย ติดต่างว่าเรามีพี่ชายหรือน้องชายแล้วกันเนาะ your sister ทีนี้เรียนเลือกคำตอบเอานะ เลือกคำตอบเอา What does your sister look like? What does your sister look like? อืม ตอบเลยลูก ตอบว่าอะไร She's อะไรดี สักอย่างหนึ่ง and she's got อะไร hair อ่า ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ อ่า ก็นักเรียนลองทบทวนดูที่ครูเบิร์นถามตอบเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมนะคะ ถามว่าบุคคลบุคคลบุคคลนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร What does your ตามด้วยบุคคลนั้นๆ look like look like ดูเหมือนเป็นยังไง เวลาตอบ she is หรือว่า he is ก็ได้ แล้วก็ตามด้วยลักษณะท่าทาง อ้วนเตี้ยผอมสูง แล้วก็ตามด้วยเส้นผมแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค next slide next one นักเรียนดูที่ exercise ที่ เจ็ด แล้วนะคะ ให้นักเรียนดูนี่เลย ให้เขาเขาให้ look and say เดี๋ยวให้ say หน้าถัดไป อ่ะ ดูกราฟก่อน จะไล่เป็นความสูงใช่ไหม ความสูงแต่สูงจนไปถึงคนที่ตัวตัวเตี้ยที่สุด นิกเนี่ย นิกสูงเท่าไหร่ How tall is Nick? He เท่าไหร่ลูก He's tall one hundred fifty centimeters. ต่อไปปีเตอร์สูงเท่าไหร่ one hundred forty-five centimeters. จูเลียล่ะ จูเลีย one hundred thirty-eight centimeters แล้วเอมมี่ล่ะ เอมมี่สูงเท่าไหร่คะ one hundred thirty-three centimeters ดูหน้าถัดไปเลย ให้เราใช้ข้อมูลตรงนี้แหละในการถามตอบเกี่ยวกับความสูงกันบ้างแหละวันนี้นะคะ มา อืม นี่เลยนะคะอ่าให้เราถามตอบเกี่ยวกับส่วนสูงกัน มา มาดู ผู้หญิงคนนี้ถามผู้ชายคนนี้ว่าถามอันแรก How tall is Peter? How tall is Peter? ผู้ชายคนนี้ก็ดูที่ที่ปีเตอร์ ปีเตอร์คือคนนี้ โอเค ดูเห็นแล้ว ปีเตอร์สูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนอ่ะ ตอบได้ว่า he is one hundred forty-five centimeters tall ก็คือปีเตอร์เนี่ยสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ผู้หญิงคนนี้ถามต่อ How tall is Julia? แล้วจูเลียล่ะสูงเท่าไหร่ คนนี้ก็ดูที่จูเลียคนนี้ใช่ไหมฮะ จูเลียอ่ะเห็นแล้วนี่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ตอบได้ว่า she is one hundred thirty-eight centimeters tall นั่นเอง นักเรียนเห็นไหมคะ centimeters centimeter ก็คือเซนติเมตรบ้านเราอะซอมอบ้านเรา แต่ฝรั่ง centimeters tall นะฮะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูเบิร์นถามใหม่ ครูเบิร์นถามว่า ครูเบิร์นถามคนนี้ How tall is Nick? How tall is Nick? หนูตอบว่าอะไร He is one hundred and fifty centimeters tall ได้ไหมคะอ่ะถามอีกถามอีกคนหนึ่งควรถามว่า How tall is Amy? Amy ล่ะ Amy สูงเท่าไหร่ ลูกก็ตอบว่าเปลี่ยนจาก he เป็น she แล้วนะคะ She's one hundred thirty-three centimeters tall นั่นเอง เห็นไหมคะอ่ะเปลี่ยนมากถามเป็น Peter How tall is Peter? He is one hundred forty-five centimeters tall. Very good. And the last one, Julia ถาม Julia บ้าง How tall is Julia? หนูตอบว่าอะไร She is one hundred thirty-eight centimeters tall. Very good. อ่ะเวลาถามตอบว่าเพื่อนคนนั้นคนนี้เนี่ยสูงเท่าไหร่ถามว่าอะไรจำได้ไหม How How อะไรนะ How tall is แล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนคนนั้นนั้นนะคะ How tall is แล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนคนนั้นๆ หรือว่านักเรียนอาจจะถามเพื่อนนักเรียนเองถามได้ How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ How tall are you? แบบนี้ก็ได้ How tall are you? หรือว่าถ้าเป็นในกรณีที่นักเรียนถามเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะถามผ่านเพื่อนอีกคนหนึ่งว่า เอ้ย คนนั้นอะชื่ออะไร เอ้ย คนนั้น I'm sorry คนนั้นน่ะสูงเท่าไหร่ How tall is แล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนคนที่นักเรียนอยากจะรู้ เวลาตอบ ถ้าเพื่อนเป็นผู้ชายหนูใช้ he is นะคะนี่เลย ถ้าเป็นผู้ชายใช้ he is แล้วตามด้วยส่วนสูงของเขา แล้วก็ centimeters tall อย่างอันนี้ he is one hundred forty-five centimeters tall แต่ถ้าเพื่อนเป็นผู้หญิง หนูเปลี่ยนเป็น she นะลูกนะ she is แล้วตามด้วยส่วนสูง แล้วก็ centimeters tall เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ she เป็น he เป็น he เป็น she แค่นั้นเอง โอเค Do you understand? อืม very good. ต่อไปสไลด์นี้ให้นักเรียนอ่านกันดูบ้าง เดี๋ยวให้นักเรียนฟังที่ครูเบิร์นพูดนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนพูดตามด้วย แล้วก็ให้เรา circle true or false ก็คือให้อ่านเรื่องก่อน แล้วก็มาวงกลมว่าวงกลมคำตอบว่าที่อ่านไปสักครู่เนี้ยแล้วเขาสรุปมาให้เนี่ยมันถูกหรือมันผิด true คือถูกเป็นจริง false คือไม่จริงก็คือผิดนั่นเอง มา listen carefully. I like Beck. He's got a big head and brown eyes. Look at his ears. They are very long. Beck has got big hands and feet. His stomach is very big too. อ่า ได้ไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้นักเรียนอ่านตามครูเบิร์น one more time. I like Beck. Very good. He has got a big head and brown eyes. Good job. Look at his ears. They are very long. Good job. Beck has got big hands.
And feet. His stomach is very big too. Very good อ่ะทีนี้มาแปลกันบ้างนักเรียน แปลว่าอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ เห็นสัตว์ประหลาดตรงนี้ไหมอ่ะ ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เรากำลังพูดถึง I like Beck ก็คือฉันชอบ Beck มากเลย ตัวนี้ชื่อ Beck นะคะ He has got a big head ไอตัวนี้เนี่ยเป็นผู้ชายเนาะเขาเนี่ยมีทำไมคะ big head ก็คือมีหัวที่ใหญ่ and อะไรจ๊ะ brown eye และมีตาสีน้ำตาลจริงไหมนี่เลย Look at his ear ดูที่หูเขาสิ นี่ทำไมคะ They are very long ก็คือหูเขาเนี่ยยาวมาก Beck has got a big hands มีมือที่ใหญ่ด้วย and feet และมีเท้าที่ใหญ่เช่นเดียวกัน His stomach is very big too ก็คือพุงของเขาหรือว่าท้องของเขาเนี่ยทำไมคะ ใหญ่เช่นเดียวกันทุกอย่างเนี่ยใหญ่แล้วก็ใหญ่หมดเลย หูก็ยาวใช่ไหม มีตาสีน้ำตาลด้วย อันนี้ที่ต้องลองมาอ่านกันดู ห้าข้อ ให้เรียนตอบลองตอบเองดูก่อนนะลูกนะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง Beck has got small feet. Beck เนี่ยมีเท้าที่เล็กหรือเปล่า อ่า true or false? ข้อที่สอง He has got big hands. อ่า Beck เนี่ยมีมือที่ใหญ่ true or false? ข้อที่สาม He has got green eyes. เขาเนี่ยมีตาสีเขียว true or false? ข้อที่สี่ He has got long ears. เขาเนี่ยมีหูที่ยาว true or false? ข้อที่ห้า He has got a big stomach. เขามีพุงที่ใหญ่ true or false? อ่าเฉลยกันแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง Beck has got small feet. False ค่ะ ผิดนะคะผิดนะเขามีเท้าที่ใหญ่ดูจากตรงไหนคะ ดูจากตรงนี้เลย นี่เลย big เห็นไหม big hand and feet นั่นเอง ต้องเป็น big นะ small นี่เป็น big ข้อที่สอง He has got big hands ก็คือเขามีมือที่ใหญ่ ถูกไหม big hand เมื่อสักครู่นี้ ถูกต้อง it's true. ข้อที่สาม He has got green eyes. ตาเขียวเหรอ ไม่ใช่นะ เขามีอะไรลูก brown eyes ต้องตอบว่า false นะคะข้อที่สี่ He has got long ears ก็คือมีหูยาว จริงหรือเปล่า นี่เลย They are long, very long นี่เลย long ก็เป็น true ถูกต้อง ข้อที่ห้า last one He has got a big stomach. It's true นั่นเองเนี่ย Mega stomach is very big เห็นไหมฮะ It's true โอเค ต่อไปลูกขาต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยค่ะ มาเราเปิดไปที่หน้า ยี่สิบ และหน้า ยี่สิบเอ็ด หน้า ยี่สิบ และหน้า ยี่สิบเอ็ด นะ หน้า ยี่สิบ นักเรียนดู exercise six ก่อนนะคะ Ask your friends ก็คืออให้นักเรียนถามตอบครูเบิร์แล้วกันเนาะ ก็คือเขากำหนดชื่อคนมาให้ สี่ คน มีมาร์ค แฮร์รี่ เบน แล้วก็เบตตี้ ให้เราผัดกันถามตอบอะไรคะ ถามตอบอะไรลูก ลักษณะแล้วก็ส่วนสูงต่างๆ อย่างยกตัวอย่างเช่นคนที่ถามว่า What does Mark look like? อ่ะ Mark เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร ผู้หญิงก็อยู่ที่ Mark โอเค แล้วก็บอกว่า he's short ก็คือตัวเตี้ย and he's got short wavy hair ก็คือเขาตัวเตี้ยแล้วก็เขามีผมสั้นที่หยิกด้วยนะคะเลยจะถามใหม่ถาม Harry What does Harry look like? หนูก็ตอบว่าอะไรได้ หนูก็ตอบว่าอืม he is tall เพราะเราสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนเลยใช่ไหมสูงกว่าเพื่อนเลย He's tall and he's got short hair and straight hair แบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะมาข้อที่ เจ็ด ให้เรา look and write true or false ให้เราเขียนคำว่า true หรือว่าเขียนคำว่า false ว่าข้อมูลที่เขาให้ดูเนี่ยมันถูกหรือมันผิด ข้อหนึ่งนั่นเองก็จะมีคนมาให้สี่คนเหมือนเดิม แล้วก็มีเขาเรียกว่ากราฟความสูงมาให้อ่าทีนี้ในข้อหนึ่ง May is taller than Mark taller than ก็คือสูงกว่าเป็นการเปรียบเทียบแล้ว May เนี่ยสูงกว่า Mark จริงหรือเปล่า May สูงเท่าไหร่คะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนอ่า May เนี่ยสูง หนึ่งร้อยสิบห้า เซน Mark ล่ะ Mark สูงเท่าไหร่ Mark สูงแค่ หนึ่งร้อย เซน เพราะฉะนั้นถูกหรือผิดคะ ถูกต้อง แล้วก็ใส่ true ลงไปนะคะ ข้อ สอง Anna is shorter than Mark Anna คนนี้ Anna ทำไมคะ เตี้ยกว่า Mark หรือเปล่า Is true or false? ชัดเจนเลยนักเรียน is false ผิดนะคะ ต้องบอกว่า Anna is taller than Mark นะคะ ข้อ สาม Ben is taller than May and Anna ก็คือ Ben เนี่ยสูงกว่าใครบ้าง สูงกว่า May และ Anna จริงหรือเปล่า อ่า จริงนะ นักเรียนต้องดูตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงจุกของ Anna นะ จุก Anna เนี่ยมันสูงก็จริง แต่หัวของเขาอยู่ตรงนี้ ก็คือ true นั่นเอง ถูกต้อง ข้อที่ สี่ Anna's hair is longer than May's hair ก็คือผมของ Anna เนี่ยมันทำไม ยาวกว่าผมของ May จริงหรือเปล่า นี่ ยาวนะ ยาวกว่า เพราะฉะนั้นตอบ true is true ต่อไป exercise ที่ แปด หน้า ยี่สิบเอ็ด ให้เรา put the sentences in order write Maria's email นักเรียนการเขียนอีเมลเนี่ยมันมีขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวนี้ครูเบิร์นจะมาสอนว่าอันไหนเนี่ยควรจะเป็นขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนดูขั้นตอนหนึ่งเลยเฉลยให้เลยนะ ขั้นตอนหนึ่งก็คือเป็นการทักทายก่อนก็คือ Hi Emma Hi สวัสดี แล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนที่เราเขียนถึง Hi Emma ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นอะไรและ เป็นการเเขียนเหมือนประมาณว่าขอบคุณสำหรับจดหมายที่ที่เราแบบว่าติดต่อกันนะ Thank ก็คืออะไรคะ Thank you for your email. I'm back at school too. I've got a new friend ก็คือแปลว่าอะไรบ้างเนี่ย ขอบคุณสำหรับจดหมายของเธอนะ I'm back at school too ก็คือฉันกลับมาที่โรงเรียนแล้วเช่นเดียวกัน I've got a new friend แล้วฉันก็มีเพื่อนใหม่ด้วย ขั้นตอนที่ สาม Her name is Alice. She's from Canada ก็คือ ชื่อของเขาเนี่ย เพื่อนใหม่ของเขาเมื่อสักครู่เนี่ย ชื่อว่าอลิส เขามาจากแคนาดานั่นเอง เรียงต่อมาที่ สี่ ก็จะเป็นบอกลักษณะและ She is one hundred thirty-five centimeters tall. She's got blonde hair and blue eyes. ก็คือเขาสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็มีผมสีบลอนด์แล้วก็มีตาสีฟ้า ว้าว Her hair is long. ผมเขาเนี่ยสีผมยาวนะ She wears glasses แล้วใส่แว่นตาด้วย She like music. เขาชอบเรียนวิชาดนตรี She doesn't like P E. เขาไม่ชอบเรียนวิชาพละศึกษา อืม อันที่ห้าก็จะเป็นอันนี้ค่ะ Tell me about your friend. Bye bye. ก็คือไหนบอกเพื่อนอ่าบอกฉันเกี่ยวกับเพื่อนๆของเธอบ้างสิ ลาก่อนนะ แล้วก็ตบท้ายด้วยนี่เลยการจากลา your friend Maria ก็คือคนเขียนนั่นเอง หลังจากนั้นนักเรียนทำไมเห็นเศษบรรทัดด้านล่างไหมให้เราเอามาเติมด้านล่างนั่นเอง เขียนให้มันต่อๆกันเป็นเรื่องๆแบบที่ครูเบิร์นโชว์ให้ดูนี่เลยนะคะอ่ะเขียนตามได้เลยลูกอืมเอานำจากข้างบนนี่แหละ พอเราเรียงเสร็จแล้วก็นำมาเขียนเป็นตอนๆ อันนึงก็เขียนก่อน อันสองนำมาเขียน พออันสุดท้ายปุ๊บก็ลงมาเขียนด้านล่างแบบนี้ โอเคสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ บ๊ายบาย.